สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิเชลก็มี สาม เทคนิคนะคะสำหรับคนที่มีผิวดำกรรมพันธุ์นะคะ และก็อยากจะมีผิวขาวเนี่ย แบบถาวรเหมือนดารานางแบบนะคะ วันนี้ก็มีเทคนิค สาม เทคนิคที่แก้ไขปัญหาสำหรับคนที่มีผิวคล้ำเนี่ยอยากจะมีผิวขาวนะคะ มาแชร์เพื่อนๆกันค่ะ มิเชลนะคะ ก็อยากเห็นผู้หญิงไทยนะคะ พัฒนาตัวเองนะคะ ทั้งด้านภายในและภายนอกเก่ง และก็สวยด้วยนะคะ ก็ต้องไปคู่กันนะคะ แล้วก็ส่วนตัวของมิเชลเองเนี่ย เกิดมาในครอบครัวที่มีผิวสีช็อกโกแลตนะคะ สำหรับคุณพ่อเนี่ย ก็มีสีผิวเป็นช็อกโกแลตเข้มนะคะ แล้วก็คุณย่ากับคุณปู่นะคะ ก็มีสีผิวแบบช็อกโกแลตเข้มนะคะ เป็นอมกาแฟ สำหรับคุณแม่นะคะ ก็มีสีผิวเนี่ยคล้ายอบเชยนะคะ แล้วก็สำหรับพี่สาวของมิเชลนะคะ ก็มีสีผิวแบบวานิลาผสม ช็อกโกแลตแบบอ่อนๆนะคะ แล้วก็สำหรับตัวของมิเชลเองนะคะ ก็เคยมีสีผิวที่เป็นช็อกโกแลตเข้มนะคะ เพราะว่าติดคุณพ่อนะคะ สีผิวก็จะออกไปทางช็อกโกแลตเข้ม เป็นคล้ำกว่าพี่สาวนะคะ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบในการออกแบบดีไซน์ต่างๆ อ่า สมัยก่อนเนี่ยตอนเก้าขวบเนี่ยก็ชอบวาดแล้วก็ระบายสีนะคะ แล้วก็สังเกตเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมตัวดินสอสีเนี่ย เขาออกแบบมาเนี่ย ทำไมมีแต่สีเนื้อ เราก็รู้สึกสับสนกับสีผิวเรามาก เพราะสีผิวของเราเนี่ยมันเป็นสีผิวช็อกโกแลตน้ำตาล แล้วทำไมสีผิว ทำไมตัวดินสอสีเนี่ยมันมีแต่สีเนื้อ ค่ะ แล้วก็ตอนสมัยเด็กๆนะคะ ก็รู้สึกแบบ สับสนทางด้านสีผิวมากนะคะ เพราะสมัยก่อนเนี่ยจะโดน เพื่อนๆนะคะในห้องล้อว่าเป็นเงาะป่า เพราะด้วยรูปร่าง อ่า อ้วน แล้วก็มีผิวที่เป็นสีช็อกโกแลต อ่า แล้วก็ผมหยิกฟู แล้วก็ บางครั้งนะคะ นั่งที่โซฟากับคุณพ่อเนี่ย คุณพ่อก็จะบอกว่า อ่า เมื่อไหร่แบบมิเชลจะถอดรูปสักทีนะคะ แบบเป็นเงาะป่ามานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นการหยอกหยอกล้อเล่นกันนะคะ เพราะว่ามีแบบรูปรูปลักษณ์นะข้างนอกเนี่ย สมัยก่อนเหมือนเงาะป่า แต่ว่า ตัวเนี่ยก็จะอ้วนด้วยนะคะ แล้วก็ดำด้วยนะคะ เหมือน คล้ายๆคนแบบ คนอยู่แบบทะเลอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็พอโตขึ้นมานะคะ คือเป็นจุดเจ็บปวดนิดนึง เพราะว่าแบบบางทีเราก็พอโตขึ้นมาเนี่ยเราแอบชอบหนุ่มนะคะ ก็แบบผิดหวังกับความรักทุกๆครั้งเลย ไม่เคยสมหวังเลย ชอบใครก็ไม่มีใครชอบเราเลยนะคะ เพราะว่าด้วยด้วย ด้วยเฉดสีผิวของเรานะคะ มัน ก็เฉดสีผิวนะคะ ก็จะสร้างความประทับใจตั้งแต่แรกพบนะ แล้วก็ เริ่มเริ่มรู้สึกเริ่มเข้าใจ แบบนี้นะคะ พอสัก โตขึ้นมาหน่อยค่ะ เรียนมหาลัยก็ เดิน ปกติก็กลับบ้านนะคะ แล้วก็เดินผ่านเทคนิคสมุทรสาคร ทุกวันกับเพื่อนสาวที่มีเฉดสีผิว แคน น้ำตาลช็อกโกแลตเช่นเดียวกัน นะคะ ก็ วันนั้นเราก็เดินผ่านปกติ ทุกวันก็ จะแบบเดินผ่านปกติเลย แต่วันนั้นอะ เราเดินผ่านหน้าโรงเรียนเทคนิคนะคะ มีเสียงแบบ กลุ่มผู้ชายอะ ตะโกนแบบวิดวิววิดวิดวิวไงคะ เราสองคนก็แบบอุ๊ยเขากรี๊ดเราเหรอ ปรากฏว่าข้างหลังนะคะ มีเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ย แต่ว่า ผิวเนี่ยคือ คล้ายๆโยเกิร์ตแบบสตรอเบอรี่นะคะ เดินมาข้างหลัง แล้วก็แบบวิดวิววิดวิวนะคะ แต่ แต่แบบตอนเราที่เดินแบบกันสองคนผ่านข้างหน้าเนี่ย คือเสียงเงียบคล้ายๆแบบ ป่าช้า ป่าช้าเลยนะคะ ข้างข้างหลังนี่คือแบบกรี๊ดกันวิดวิวมาก อ่า ก็รู้สึกแบบมีความเจ็บปวดเล็กน้อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเฉดสีผิวนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ มิเชลก็จะมีสามเทคนิคนะคะ เพราะว่ามิเชลเนี่ยเข้าใจคนที่มีผิวเป็นสีช็อกโกแลต ผิวดำกรรมพันธุ์นะคะ ว่าเรารู้สึกอย่างไร และก็เราเคยเจอประสบการณ์อะไรมาบ้างนะคะ แล้วมิเชลก็ มีผลลัพธ์ที่ มิเชลสามารถขาวขึ้นมาได้นะคะ โดยใช้เวลาไม่นาน ก็วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ ว่ามิเชลทำอย่างไรในการที่มีผิวขาวแบบถาวรมาสิบกว่าปีแล้ว โดยที่ไม่ได้กลับไปดำเหมือนเดิมเลยนะคะ สามเทคนิคง่ายๆนะคะ ในการที่ทำให้ผิว ดำกรรมพันธุ์เนี่ย แล้วก็มาขาวถาวรเหมือนพวกดารานางแบบอย่างเงี้ย ทำยังไงนะคะ วิธีที่หนึ่งเนี่ย ก็จะเป็น วิธีการป้องกัน วิธีที่สองเป็นวิธีการยับยั้ง แล้ววิธีการที่สามนะคะ เป็นวิธีการรักษา วิธีการที่หนึ่งเนี่ย เป็นการป้องกันคือมิเชลจะใส่ เสื้อผ้าแบบหลวมๆ แล้วก็ อ่าเป็นเสื้อผ้าที่กัน ยู วี นะคะ เวลาแบบออกไปข้างนอกนะคะ เพื่อที่จะได้ป้องกันแสงแดด แล้วก็ทากันแดดเนี่ยเป็นประจำ อ่า สองชั่วโมงครั้งนะคะ หรือสามชั่วโมงครั้ง ถ้าแบบ แสงแดดมัน อ่า เบาๆไม่ค่อยมีก็อาจจะครึ่งวันหนึ่งครั้งได้ มันเป็นเคล็ดลับที่ง่ายๆ แต่พอเอาไปใช้แล้วเนี่ย มันได้ผลจริงๆ เพราะว่ามิเชลเนี่ยใช้เคล็ดลับนี้แล้วก็ได้ผลแบบจริงๆนะคะ แล้วก็ตัวเคล็ดลับที่สองเนี่ย จะเป็นเคล็ดลับการยับยั้ง ยับยั้งหมายความว่าเราจะต้อง อ่า มิเชลเคยฉีดผิวนะคะ เพื่อยับยั้งตัวเมลานินเนี่ยไม่ให้มันหยุดทำงานนะคะ หมดไป หลายหมื่นมาก แต่ว่าก็ไม่ได้ผล แล้วก็ทั้งกินยาต่างๆนะคะ ก็ไม่ได้ผล แล้ว มิเชลนะคะ ก็เลยใช้วิธีการทาเอานะคะ ก็จะเป็น ทาสารสกัดที่มี สารสกัดที่มีฤทธิ์ในการยับยั้งเม็ดสีเมลานิน เช่นกลูตาไทโอนนะคะ แล้วก็ตัว วิตามินซีจากซีบัคทอน ที่นำเข้าจากกรีซ ตัวนี้ก็จะมีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง สิบห้า เท่า มันจะช่วยทำให้เร่งทำให้ผิวเรากระจ่างใส กลูตาไทโอน นะคะ ที่ เป็นสารสกัดนะคะ มาจากตัวตระกูลเบอร์รี่ ก็จะมีฤทธิ์นะคะ ในการยับยั้งตัวเม็ดสีเมลานินนะคะ ไม่ให้แบบว่า ให้มันทำงานลดลงสีผิวเราก็จะอ่อนลง แล้วก็อัลฟาอาบูตินนะคะ ซึ่ง มีฤทธิ์ทำให้ยับยั้งตัวเม็ดสี แล้วก็ทำเสริม แล้วก็มีวิตามิน อี วิตามิน วิตามิน อี แล้วก็วิตามินรวมต่างๆนะคะ ที่ ที่ทำให้ฟื้นฟูผิวนะคะ สำหรับใครที่ดำจากแสงแดดมา ไปเที่ยวทะเลแล้วก็กลับมาผิวดำผิวคล้ำนะคะ ก็ ฟื้นฟูทำให้ผิวให้เรากลับมาขาวแบบเร่งด่วน แล้วสำหรับใครที่มีผิวดำกรรมพันธุ์เนี่ย ก็จะช่วยไปยับยั้งตัวเม็ดสีเนี่ย ทำให้มันขาวแบบเร็วขึ้นแบบติดจรวดติดสปีดเลยนะคะ เปลี่ยนเฉดไปแบบประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันเนี่ย ก็จะเปลี่ยนไปแบบว่า สองถึงสาม เฉดแล้วนะคะ ซึ่งมิเชลเนี่ยก็ได้รวบรวมสารสกัดร้อยกว่าชนิดนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับผิวขาวเนี่ย ใส่เข้าไปใน box set ของ Roxy Gluta C นะคะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อหรือสอบถามนะคะ มีบริการความช่วยเหลืออยู่ที่ ล็อก อ่า ดับเบิลยู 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 ดอท ล็อกซี่สตาร์ ดอท คอม นะคะ แล้วก็สำหรับข้อที่สามนะคะ เป็นการรักษาพอเรามีผิวที่ขาวแล้ว เราป้องกันและ แล้วก็เรา มีการยับยั้งมันแล้วนะคะ ทีเนี้ยมันก็จะเป็นการรักษา คือทำแบบเนี้ยวนไปใส่เสื้อ แล้วก็ทาครีมกันแดด กินน้ำ ให้เพียงพอต่อวันนะคะ ไม่ได้อยู่ในสภาวะเครียด อยู่ในสภาวะที่ร่าเริงแจ่มใส เพราะการเครียดนะคะ ก็ทำให้ผิวหมองคล้ำได้เหมือนกัน แล้วก็ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระ ทำให้มีริ้วรอยได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ควรระวังตัวทางด้านอารมณ์ emotional ของเรา นะคะ ก็สามเทคนิคง่ายๆนะคะ ก็นำไปปรับใช้กันนะ อ่า ทำนะคะ นำไปปรับใช้กันแล้วเราก็จะได้ผลลัพธ์เช่นเดียวกับมิเชลนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ